เอาอีกแล้วจองกุ๊ก บี ที เอส กลายเป็นคนแรกในโลกที่มี สาม ทวีตและยอดกดไลค์มากกว่า สาม ล้านครั้ง สวัสดีทุกคนค่ะ เรียกได้ว่าหนุ่มจองกุ๊กมักเน่แห่ง บี ที เอส ศิลปินชื่อดังแห่งเกาหลีใต้กับวัย ยี่สิบสี่ ปีคนนี้ เขาได้สร้างสถิติไปได้ในหลายๆรายการทั่วโลก ไม่ว่าหนุ่มคนนี้จะทำอะไรที่ไหนก็เป็นกระแสไปหมดซะทุกอย่าง ยังรวมไปถึงเหล่าสมาชิกวง บี ที เอส ด้วยเช่นกัน ซึ่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ จองกุ๊กมาอัพโซเชียลมีเดียค่อนข้างบ่อยอัพรูปลงบนทวิตเตอร์อย่างเป็นทางการของวงมา วี แอป เพื่อมาพูดคุยกับแฟนๆ ล่าสุดค่ะกับทางเจ้าตัวมาอัพทวิตเตอร์ค่อนข้างบ่อย มีผลเกิดขึ้นซะแล้ว จองกุ๊ก บี ที เอส ได้ทำลายสถิติทวิตเตอร์นะคะ โดยมีสถานะเป็นราชาแห่ง เอส เอ็น เอส รูปภาพที่จองกุ๊กได้ใส่เสื้อสีน้ำเงินสวมหมวกบินนี่ พร้อมกับคำบรรยายใต้ภาพที่แปลว่า Army I miss you มียอดกดไลค์เกิน สาม ล้านครั้งนะคะ ซึ่งเป็นทวิตที่สามที่เขาบรรลุเป้าหมายด้วยเหตุนี้ค่ะ จองกุ๊กได้กลายเป็นคนแรก และคนปัจจุบันคนเดียวในโลกที่มี สาม ทวีต โดยมียอดกดไลค์มากกว่า สาม ล้านครั้ง และอีก สอง โพสต์ที่มียอดกดไลค์เกิน สาม ล้านไลค์นะคะ ก็คือจองกุ๊กได้มาเซลฟี่ทำปากจู พร้อมกับสีผมบรอนซ์ของเขา และทวีตที่เขามานั่งร้องเพลง Never Not กับยอดรับชมที่สูงมากๆ บวกกับรอยสักที่แขนนะคะ กร้าวใจมาก หนุ่มจองกุ๊กได้แซงหน้าประธานาธิบดีแห่งสหรัฐทั้งในอดีต และปัจจุบัน บารักโอบามา และโจไบเดน สำหรับสถิติทั้งคู่นะคะ สองทวีต และยอดกดไลค์กว่า สาม ล้านไลค์ อันดับที่เจ็ดนะคะ ตกเป็นของหนุ่ม วี บี ที เอส จองกุ๊กเป็นคนเดียวในโลกที่มี หก ทวีต และมีรีทวีตมากกว่า หนึ่ง ล้านครั้ง ซึ่งรวมอยู่ใน สามสิบ อันดับทวีตที่ถูกรีทวีตมากที่สุดตลอดกาล ยังมีทวีตที่คนชอบมากที่สุดนะคะ และคนนั้นก็รีทวีตมากที่สุด มีความคิดเห็นมากที่สุด และมีคนดูมากที่สุดนะคะ จากบัญชี บี ที เอส บัญชีอย่างเป็นทางการของวง ซึ่งเป็น Perfect All Q ความนิยมของจองกุ๊กได้เปล่งประกายหลายต่อหลายครั้งในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เนื่องจากความสามารถอันหลากหลายของเขานะคะ ทั้งการแสดงบนเวที เสียงร้อง ภาพลักษณ์ที่น่าทึ่ง ที่โดดเด่น ทำให้จองกุ๊กได้รับความสนใจจากแฟนๆมากมาย และสามารถดึงดูดความสนใจบนเวทีได้เสมอ เป็นมักเน่ทองคำสมชื่อฉายาจริงๆค่ะ สำหรับหนุ่มจองจองกุ๊กมักเน่แห่ง บี ที เอส คนนี้ ในเรื่องนี้นะคะ แฟนๆต่างบอกว่า ยินดีด้วยนะจองกุ๊ก เอส เอ็น เอส King ของพวกเรา เขายังเป็นราชาอยู่เสมอ จองกุ๊ก ราชาแห่งทวิตเตอร์ และจองกุ๊กสมควรได้รับเป็นอย่างมาก
ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ